ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเป็นทางการทำไมวะ เอาละ เซิร์ฟไหนดีวะโอ้ตอนคนเล่นน้อยนะ ไม่น้อยละ โอ้ ฟาร์มเซิร์ฟไหนดี อ๋อ โตเกียวเหรอ ฟันเนี่ยบ้าง เซิร์ฟนี้เลย ขอแบบ แน่นๆขอแบบแน่นๆเลยแล้วกัน ขอแบบจุกๆ โอ้เกิดไหนเนี่ย อ๋อ แบบไม่โหลด ประภาคารนะ ใช่ประภาคารเปล่า อ๋อ น่าจะประภาคาร แน่นแน่น โอ้ fuck หาทางเข้าครับ โย มีคนฟาร์มยังวะ โอ้ ยังไม่มี ว้าว เก็บไว้ก่อน อย่างนี้ก็แหลมดี ไม่มีคนฟาร์ม เสร็จกูละ ปากกระบอกปืนเอเค ต้องการอยู่พอดีเลยขาดเลยช่วงนี้ขาด โอ้กระเป๋าโอ้ กระเป๋ากระเป๋ากลาง สี่สิบห้ากิโล เชี่ย ไม้กระสุนแท้ได้ปะ อ่า แค่นี้ปืนผมก็มีกระสุนสำรองแล้ว อุ้ยระเบิด แพงของแพง เก็บไว้ก่อน ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองตอนนี้ร้อนเงินจัดอะ แววไปหรือเปล่าวะเหมือนมันเหมือนได้ยินเสียง ไม่มีหรอก เซิร์ฟต้องเซิร์ฟมีตั้งนิดเดียว มีอยู่สามคนมาเจอกันในที่นี้ยังไงวะ ลองเจอเรือเป่าด้วยลูกซองเลย ปุ้งเปล่าอู้ลูกซองอันนึง เฮ้ย เอส วี ดี โอ้ปากกระบอกปืนปากกระบอกปืน เอส วี ดี เหรอ ยัดเลย โอ้ แน่นจัด แล้วถ้าเจอตัวปืน เอส วี ดี นี่เละ รวยเละ อันนี้เราฟาร์มแล้วนี่หว่า ที่จะ ตรงนู้นออกได้ตรงนี้ออกได้ ว่าฟาร์มตรงนี้แล้วไปฟาร์มนี่ต่อ ถ้าของเต็มก็ออกเลย ว่า ชุดกงชุดเกาะยิ่งหายากอยู่ ของดีจัดอ่ะ อืม เอา What the fuck นึกว่าคือขึ้นมาถูกแล้ว อะไรวะ Fuck โอ้ อยากได้ปืนกลสักอันจะได้อุ่นใจหน่อย ของยิ่งเยอะแล้วยิ่งหวั่นไหว เกราะดีนี่ มีสแคปอยู่เปล่า นี่มีไม่มีบอทหรอวะ ตายเพราะบอทในสแคปนี่จบเลยนะ จบละ ฟาร์มรอบนอกก่อนให้เข้าไปโอ้ กระสุนพระประชา เน็กแจ็ค เดี๋ยว เอามาเตรียมตัวไว้ก่อน เจอเสือกก็ซวยเข้า ระบงระเบิดอะไรไม่ต้องใช้ เริ่มกลัวว่าจะมีสแคปละ คือมันเช็คของหน่อยขอเลียหน่อย โอ้โห เกาะไม่ได้ดีมากเอาไปช่วงนี้ร้อนเงินเอาอะไรเนี่ยมันขายได้เกินสี่ร้อยห้าร้อยเก็บหมด อืม ประตูเปิด แสดงว่าเขากะมาฟาร์มแค่ประตูสินะ มีไม่เอ่ยจ้าเอ๋ เจออี ไม่มี โอ้ อืม หืม น่าจะหูฝาดไป ไม่กระสุนมันเยอะจังวะอันนี้ไม่ไม่จำเป็น Holy fuck กูเล่นเกมอะไรวะ TARKOV หรือไงวะมัน ตึงขนาดนี้ เสียวเหลือเกิน มีเปิดประตูแต่ไม่มีคนมาฟาร์มของเสียวเหลือเกิน อ๋อ อันนี้ไม่ โอ้ กระสุนดี โอ้ อันนี้เริ่มลงแล้ว ทิ้งทิ้ง อันไหนเริ่มลงแล้วทิ้ง อาจจะได้ฟาร์มต่อยาวๆ โอ้โห โอ้โห พอมาชั้นสองเจอ scav นี่มีเรื่องเนี่ย ทำบังเกอร์ไว้รอดักยิงเลยเฉพาะเลยนี่หว่า เฮ้ยเสียงเสียง โดนลากหัวคมไม่เอานะ ฟาร์มต่อนะโอ้ระเบิดแฟลช อ่าระเบิดสองลูกก็ได้มาสองพันกว่าละ ระเบิดยังแพง แพงกว่าระเบิดก็ปืนนี่แหละ ยิ่งเป็นปืนกลกลหนักนะ ยิ่งเป็นปืนไรเฟิล automatic นี่ไม่ต้องพูดเลย ใส่ได้ปะไม่ได้ ไอ้กระสุนพาปาชาเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเบา โอ้โห เมื่อกี้ได้กระสุน อันนี้ได้ได้พันท้าย อืม เราประมาทไปเปล่าวะ ดูเก่งๆยังไงไม่รู้ เสียวเสียว โอ้ สามพันสี่พันกว่าละ ยาเยอะจังอะ เหลืออีกสองช่อง เดี๋ยวอันไหนสำคัญกว่าเลยนะ หยิบ มาแทนอันใดอันหนึ่งแล้วกัน ไม่กระสุนละ อืม เอากระเป๋าละ ทิ้งไอ้นี้ไปเลย อันนี้ด้วย อันนี้เก็บไว้ก่อน หมวกกันน็อก <coughs> ไม่เน้นแพงครับ เน้นขาน เน้น เน้นราคาขายเยอะๆ เอ่อยาอีกแล้ว เก็บไว้แล้วกัน พระพชา โอ้ ศูนย์ดีเค โอ้ โมซินนะเก็บไว้ ห้าสี่ เอ พี อ่ะ เฮ้ย กระสุนใน เอ พี อ่ะ ไป ก่ออีกละ มีอะไร คนละชนิดกันเหรอ มันปืนอะไรวะเนี่ย เอานี่ดีกว่า กระสุนปืนอื่นเราจะไม่เอานะครับเอาแต่กระสุนปืนที่เรามี นี่เรา motherfuck ไปเลย หรือว่าจะหิวไปฟาร์ม เคลนดีไม่หิวดีกว่า โอ้ แน่นจัดจังหวะเนี้ย ขายหมดนี่นั่น หลายหมื่นละ ประมาณ หมื่นเกือบสองหมื่น อ่า หมื่นเกือบสองหมื่น อืมเดี๋ยวว่างๆเอา กุญแจมาไขประภาคารดูมัน อยากจะรู้จริงๆมัน มีของดีหรือเปล่า มีกุญแจสองดอกกุญแจสีแดงกับกุญแจสี เหมือนกุญแจรถอะเหมือนกุญแจรถกุญแจบ้าน เดี๋ยวลองมาไขประภาคารดู ก่อนออกหิวซะหน่อย มันลาย เอ เค อะเอามาเนี่ย พอดีจะตุน เอ เค ไว้เป็น เอาไว้แบบกะ กะแบบสร้างกองทัพเล็กๆตอนนี้ตอนนี้มี เอ เค เต็มคลังแล้ว กับ แม็ก เอ เค ถ้าไม่ไม่มีที่วางแล้วของที่ รูดมาได้ก็ต้องขายทิ้งอ่ะ จะเป็นเงินนะขายเอารวมรวมเป็นเงินแล้วก็ไป ให้ธนาคารมันใหญ่ขึ้น โคตรรันทดเลย Motherfuck อ๋อกำลังโหลด วิธีการฟาร์มนะครับผมก็หาเซิร์ฟคนน้อยๆ ping ไม่เยอะมาก เข้าไปตัวเปล่าก็ได้ตัวเปล่าก็ผมเคยเอาตัวเปล่าไปแต่ได้ของเต็มอิ่มๆมาเลยนะ โอ้ในเวลาขายยายามีเยอะเหลือเกิน ตำรวจจะมาจับกูไปเนี่ยขายยาเนี่ย คนละยาอะไรเหี้ยจิ๋ว โอ้ หมวกกันน็อก กระเป๋า รงเกราะ กระเป๋านี่เก็บไว้ หมวก ของขาย หน้ากากกันแก๊สเก็บไว้ดีกว่า โอ้ ไอ้หนุ่มมอไซค์ซิ่งอยู่อ่ะ หนูนะครับสามอันสองพันอ๋ออันนี้ราคาถูก หนึ่งอัน เกือบพันห้าระเบิดลูกหนึ่ง โอ้แพงนะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นระเบิด รัสเซียนี่น่าจะลูกละเกือบตกเกือบสองพันอ่ะเลือกลูกละเกือบสองพันอันนั้นแพงมาก บอกเลย เมื่อกี้ทำอะไรนะ เอส พี ดี เอส พี ดี ต่อกระบอก เอ เค แล้วก็ไปติด เอ เค อันนี้เหรอ อืมขายดีกว่า เก็บไว้ อ่ะเนี่ยขาย ขายเราจะใช้กระสุนนี่แทนนะอันนี้กระสุนดีดี ผมลองใช้แล้วของดีมากไอ้กระสุนเนี่ย ลองย่อยนี่ เดี๋ยว ย่อย ย่อย ย่อยพันหก ปืน ราคาต่ำกว่าระเบิด คุณลองคิดดูว่าปืนมันใส่ทีละช่องปืนละช่อง แต่ระเบิด สามลูกใส่ได้ช่องเดียวสามอัน คุ้มฮะนักฟาร์มระเบิดนี่คุ้มเลย ใครที่ฟาร์มระเบิดนี่โอ้โหบอกเลย โอ้อู้ฟู่เงินอู้ฟู่เลย ในใจก็อยากประกอบ เอ เค อีกสักครั้งแต่แบบ มันเต็มมาทำไงได้ ของไอ้อันนี้เก็บไว้ไอ้อันนี้เก็บไว้ใส่ คลิปโมซินก็เต็ม เอ เค โอ ที วาย กูยัดใส่ทีเดียวได้ทำไมมัน กูใส่ทีละชิ้นวะ ไม่เป็นไร นี่นี่นี่อืม ที่เหลือเอาไปขายกับ คนนี้ เจ๊ก อืม เหี้ยไอโยบสับโบ มาขายกระเป๋าให้เหรอ อันนี้ราคาแปดร้อยแล้วอันนี้แหละ อันนั้นมันเอ้ยราคาตกอ่ะ เมื่อวานมันราคาสองพันนะ โอ้ เหลี่ยมวัว มึงเหลี่ยมวัว อะ อย่านะ What the fuck พวกเชียนี่เหลี่ยม อืม จะใส่ จะใส่ยังไงวะ เอามาสักกระบอก สองกระบอกมัน ที่แบบ อ่าอันนี้ไม่มีอ่าอันนี้ก็ไม่มี เอ้ย ไหนลองดิ เลเซอร์ เจ็ด เชี่ยไม่โคตรเจ๋ง นี่นี่นี่เอาไปแล้วก็ สองไว้นี่ เงินไปนี่ หน่วย สิบ ร้อยพันเมื่อ ใช่เหรอ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นเฮ้ยเชี่ยห้าหมื่นแล้ว ขาดเท่าไหร่ ห้าหมื่นสี่พัน อิฟไว้ก่อน เราค่อยมาฟาร์ม ขออิฟไว้ตาหนึ่ง อ่า เอ้ยกระสุนนี่เคไปขายแม่งเลย <coughs> เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมา เพิ่มธนาคารแล้วก็ไปบุกหอคอยกัน เดี๋ยวพาคนพาพาไปบุกหอคอย เอาละเจอกัน